แพทย์หญิงณัฐณิชารุ่งรัตน์ตระกูล ซี อี โอ DR.GIE CLINIC and NETA RICH Exclusive เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหญิงมากความสามารถมากๆ สำหรับแพทย์หญิงณัฐณิชา รุ่งรัตน์ตระกูล ซี อี โอ DR.GIE CLINIC and NETA RICH Exclusive ที่ล่าสุดเข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง รางวัลอันทรงเกียรติสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจและความงามที่มีศักยภาพเปี่ยมล้นด้วยคุณภาพ การันตีรางวัลคุณภาพกับ The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece of Influential ซี อี โอ
สวัสดีค่ะ หมอกี้นะคะ เป็น ซี อี โอ ของ DR.GIE Clinic แล้วก็แบรนด์ NETA RICH Exclusive ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ Thailand Health and Beauty Award มองเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของกี้ แล้วก็มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับกี้ค่ะ ตัว Product เนี้ยนะคะจะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยฟื้นฟูถึงระดับเซลล์ผิวค่ะ กี้มีการนำความรู้ทางวิชาชีพแพทย์เนี่ยในการมาคิดค้นพัฒนาสูตร เราปรับสูตรกันอยู่นานเป็นปีเลยค่ะ เพื่อให้ได้สารสกัดที่เรานำเข้าจากหลายประเทศทั่วโลก เกิดการ combination ของสารที่ให้เกิดการเสริมฤทธิ์กัน และช่วยฟื้นฟูผิวลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ ให้เซลล์ผิวช่วยให้การเกิดการซ่อมแซม แล้วทำให้ผิวสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ช่วยให้ผิวใสกระจ่างใสค่ะ ดีเลยค่ะ ผลตอบรับดีค่ะ ใช่ค่ะ ด้วยเป็นปัญหาหลักนะคะของคนไทยด้วยค่ะ กี้ก็จะไม่หยุดที่จะพัฒนาสูตรค่ะ แล้วก็ปรับ product เพื่อให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ จะเป็นออนไลน์ค่ะ ไม่มีตัวแทนจำหน่ายค่ะ
อนาคตจะมี product ตัวใหม่ไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการคิดค้นวิจัยสูตรค่ะ เวลาเราจะต้องทำสูตรออกมาให้ดีที่สุดนะคะ อาจจะต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาในการปรับสูตร แต่ละ product ของ NETA RICH ของเราที่จะออกมาเนี่ย คือให้มั่นใจได้เลยว่าผ่านการพูฟมาแล้วว่าปลอดภัยแล้วก็ได้ผลจริงค่ะ ค่ะ กี้ก็ขอฝาก Product ในเครือ NETA RICH ไว้ด้วยนะคะ กี้ดูแลในด้านสุขภาพและความงามค่ะ เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลยค่ะ ก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงหลังที่ทำงานหนักก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ทานอาหารเสริม อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทานอาหารหลักแล้วขาดไปก็ทานเสริมเข้ามาค่ะ ไอ จี ก็เป็น ด็อกเตอร์ แล้วก็จุด G I E G I E E E ค่ะ